สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม OneLateNight เหมือนเดิมนะ ก็เล่นต่อจากเมื่อวานเลย งานเสร็จพอดี ก็เลยเล่นเลย ตอนนี้ก็ถึงไหนเนี่ย ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว ก็ต้องหาอะไรเนี่ย ไม่รู้แหละ เล่นๆไปก่อน อีเชลลอนเขียนถูกนะ E C H E L O N โอเค ไปไหนต่อ เดี๋ยว นั่งทำอะไรเล่นๆหน่อยนี่ วิทยุเปิดไม่ได้แก โทรศัพท์ใช้ไม่ได้อ๋อเหมือนเดิมทุกอย่าง มีตุ๊กตุ่นเนนดอยด้วย ก็มีซีดี ก็มีน้ำกระป๋องตาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ช่างแม่ง คลิปแรกมันก็ไม่มาดู มาดูคลิปนี้ โอ้ ตลก ประตูเปิดไว้ เปิดเหรอวะ ช่างมันครับ เราไม่สนใจ โอ้โห สนใจก็ได้ เปิดก็เปิดวะ โอ้ย ดังอีกแล้ว โทรศัพท์นี้แม่งดังวันละ 2-3 รอบได้มั้ง ก็เดี๋ยวค่อยดูมันก็พูดว่า Hi see you เออช่างแม่งเถอะ เคผีไฮเทคครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับผีไฮเทค ผีใช้โทรศัพท์ด้วยไง ผีคุยโทรศัพท์เป็นน่ะ ผีโทรหาเป็นน่ะโหแม่งโคตรล็อกอ่ะ อันนี้ปรินเตอร์ hello ยังอยู่ ไอหน้าผีนี่มัน ไม่ มันขึ้นมา2รอบแล้ววะ เฮ้ย ดูไปแล้วมันก็หลอนอยู่นะ ผมว่ามันก็หลอนอยู่นะ ไปดูนี้ก่อนดิมีถ่านไฟฉายปะ อันนี้เราเก็บถ่านมาแล้วนี่ ใช่ใช่ใช่ โอ้เล่นเองลืมเอง เมื่อไหร่มันจะหายซ่าเนี่ย เออ ผีก็ไม่มีดันซ่าอีก ผีซ่าเว้ยผีซ่า เราเรียกว่าเจ๊ผีซ่าดีกว่า เจ๊ผีซ่าอยู่ไหน เปิดประตูอะ ที่นี่เขาใช้ Windows XZ นะฮะ ไม่ได้ใช้ Windows XP หรือ Windows 7 แต่อย่างใด ใช้ Windows XZ อ๋อ ยังเฟี้ยว เสียงปรินเตอร์ดัง แต่ทำไมมันได้ยินเหมือนอยู่ข้างขวาวะ ทั้งที่ปรินเตอร์อยู่ด้านซ้ายมือ โอ้ย ไอเกตล่างก็เปิดยากเหลือเกิน ถ่านไฟฉายก็ไม่เห็นจะมีสักอัน ถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉาย เดี๋ยวนี้รีบออก พี่ อ้าว แบตเตอรี่มา2อันแล้ว เฮ้ยอันเดียวนี่หว่า อันเดียวหรือ2อันวะ ทำไมหัวใจมันเต้นอีกแล้ว เกล่างนี้เปิดได้หรือเปล่าหรือว่าเปิดไม่ได้ ผมก็พยายามเปิดตั้งนาน กินน้ำแล้วมึงทำอะไร กระชากลิ้นชักออกมา เอ้าเราเก็บไปแล้วนี่ หรือว่ายังอะไรวะงง แล้วถ่านไฟฉายเฮ้ยแล้วไฟฉายใช้น่าจะกด F มั้ง เดี๋ยวก่อนมันยังสว่างอยู่ มันคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งไฟฉาย ออฟฟิศก็สว่าง หรือว่ามันใช้ทำอะไรกับผี เห็นมีคนบอกผมว่าเขารู้วิธีกำจัดผีด้วยครับ เขาบอกว่าจะให้บอกให้ไหมหรือจะให้อยากท้าทาย ก็ ขอท้าทายก็แล้วกันน่าจะเป็นไฟฉายแหละมั้ง เพราะไฟฉายก็ไม่ได้ใช้อะไรเนี่ย จี้หน้าเจ๊ไฮเทค โอ้ยเจ๊ไฮเทคอยู่ไหนไม่เอาเจ๊เจ๊เจ๊อยู่ไหนเจ๊ผมเดินมาไกลแล้วเจ๊ ไปไม่มีอะไรเด้อ หรือว่าอยู่ในห้องน้ำวะ เจ๊แม่งเนี่ย มีฟ้าผ่าด้วยเด้อ อันนี้เราต้อง ทำอะไรเนี่ยฮะเราต้องทำอะไร นั่งก็นั่งไม่ได้ไม่ใช่เก้าอี้ของเรา อย่ามาโผล่ตรงนี้นะ อย่านะ โอ้ยใครแม่งเล่นเปียโนเพลงนี้วะ กูอยากจะรู้จริงๆเลยมึงเป็นใครฮะ มึงมาเล่นเพลงนี้ทำไม เอ้ย <laughs> แมว อะไรเนี่ย เฮ้ยดนตรีหยุดแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะหายซ่า ฮึบ ฮึบหายดิหาย ยังไม่หาย ประตูนี้ล็อกโอ้ย หายเลยไปไหนต่อวะ ไม่เอานะเจ๊ไฮเทคไม่เอา ผมต้องการวิ่ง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  มองด้วยหางตาหรือว่ามันอยู่ในห้องเราวะ โอ้ย เฮีย ตกใจหมดเลยอ๋อ อ๋อมึงอยู่แล้วกลัวพ่อก่อน เฮีย โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮียดุ้งเลย โอ้ย ท่านผู้ชมครับ พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ยไม่ทันเดินไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยหัวใจกับวาย โอ้ เย็ดเค โอ้ กุญแจอะไรวะเนี่ย มีห้องไหนเปิดไม่ได้บ้างมีห้องนี้แล้วก็ห้องนู้น ห้องนี้ก่อน โอ้ย โอ้ โอ้เปิดแล้วนะ เปิดดิ เอ้า เย้ วิ่ง อ๋อ มึงมาอีกแล้วไอ้แกไอ้เจ๊ไฮเทคมาอีกแล้ว ประตูไหนประตูนี้ประตูนี้เปิดไม่ได้ วิ่งวิ่ง เราจะไม่หันหลังนะครับด้วยความกล้าทั้งหลาย รวบรวมความกล้าแล้ววิ่งไปที่ประตูสุดท้าย เอานิ้วแตะเปิดแม่งเอาอะไรวะเฮ้ยบั๊กเหรอ เฮ้ยบั๊กเกมเหรอ เฮ้ย โหไอ้เชี่ยกูรู้แล้วไฟฉายโอ้เออ ไฟฉายมีไว้ทำอะไรครับผมรู้แล้ว เราต้องไปรับโทรศัพท์ก่อน ไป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 เจ๊ไฮเทคจะมาไหมเจ๊ไฮเทคจะมาไหมประตูนี้ทำอะไรประตูนี้ทำอะไรปิดแม่ง ระแวงระแวงไม่เอานะโอ้ยโอ้ยเสียงเอ็กโคโอ้ยร้อนร้อนร้อนเฮ้ยปิดประตู คือทั้งเกมอะครับมันเอาเทปเดิมมาใส่โทรศัพท์แล้วมันก็ กวนตีนเนี่ย ผมจะไม่ออกไปข้างนอก ออกไปก็ได้วะ